ครับสวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมก็ เอาพระสมเด็จนะครับพิมพ์ปกโพ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ เป็นพระปกโพนะครับ โพ7นะครับ โพ7ใบ นะครับ เนื้อหานะครับ แห้งนะครับเนื้อแห้งนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามนะครับ มีรอย นะครับรอยปูไตนะครับ มวลสารนะครับ เป็นก้อนๆนะครับ วรรณะองค์นี้นะครับ ค่อนข้างจะเก่านะครับ เก่ามากนะครับ องค์พระแห้งนะครับ มวลสารดีนะครับ มีก้อนสีฟ้าอยู่นะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ โดยรวมองค์นี้ สวยครับ นะครับ พิมพ์ทรงนะครับชัดเจน ฐานแซมสองเส้นชัดเจนนะครับ เส้นสังกติสองเส้นนะครับผ่าซอกรักแร้นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงนะครับโดยรวมแล้วลึกนะครับเส้นซุ้มหดเหี่ยวนะครับ องค์นี้ นะครับสวยจริงๆนะครับก็ ฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆติดตาม ชมนะครับติเตียนกันได้นะครับ ท่านใดมีความรู้ก็นำเสนอ เข้ามานะครับแสดงความคิดเห็น นะครับเพื่อให้คนที่ไม่ทราบนะครับก็จะได้รู้นะครับก็ เอาจริงๆแล้วเรื่องพระสมเด็จผมบอกได้เลยนะครับแม้กระทั่ง เซียนห้าง ก็ไม่ได้เก่งทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ได้ ฟันธงว่าเซียนห้างเนี่ย นะครับ จะต้องเก่งเรื่องพระสมเด็จทุกคนไปนะครับ ก็ ครูรักพักจำกันครับผมก็เช่นกันนะครับ ก็ชอบก็ศึกษาและสะสมนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนชอบพระสมเด็จนะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่มีความรู้ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ตรงนี้เนื้อหาสวยงามนะแห้งนะครับ แห้งนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ด้านนี้รู้สึกจะ ช้ำๆหน่อยนะครับ ด้านนี้ปกโพก็จะไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะครับด้านนี้จะปกโพจะชัดนะครับเส้นซุ้มก็หดนะครับ ยุบนะครับยุบเข้าไป นะครับ มวลสารทุกอย่างก็ นะครับ สวยงาม ครับองค์นี้ นะครับมีแร่ธาตุพุทธคุณนะครับ ถ้าลงกล้องขยายก็จะมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามา รับชมติดตามก็ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับ เป็น สมเด็จนะครับ วัดระฆังองค์นี้เนื้อแห้งครับแห้งมากๆแห้งจริงๆนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังจะเป็น ดอกพิกุลนะครับ ด้านหลังเป็นลายดอกพิกุลนะครับองค์นี้ ก็ เนี่ยครับ มีความหดมีความยุบนะครับมีความหดมีความยุบขององค์พระนะครับ เนี่ยครับ มีความหยดนะครับนี่ครับหด ยุบย่นนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับท่านใด นะครับ สนใจก็ โทรสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ก็มีก้อนมวลสารนะครับชัดเจนนะครับองค์นี้ แห้งนะครับ องค์นี้แห้งแห้งมากเลยนะครับ พิมพ์ทรงเป็นไงครับชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อเทียนชัยนะครับ เนื้อเทียนชัยเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเช่นกันครับมี ใบหูข้างซ้ายนะครับ ทอดยาวลงมานะครับ ครับ ก็ขาวๆก็จะเป็นก้อนผงพุทธคุณก้อนมวลสารนะครับที่ท่านสมเด็จใส่ไว้นะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับ พระสมเด็จท่านสร้างท่านมีหลายเนื้อนะครับ หลายเนื้อนะครับสร้างแต่ละครั้งก็เนื้อไม่เหมือนกันนะครับ ก็ มวลสารแต่ละครั้งก็ บางครั้งก็มีนะครับบางครั้งก็ไม่มี ด้านองค์นี้จะเป็น หลังทวันนะครับเนี่ยครับหลังลายโบตันหรือหลังทวันนะครับ องค์นี้มวลสารค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็เนี่ยครับ นะครับผงพุทธคุณนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นเนื้อเหลืองเทียนชัยนะครับ หรือท่านที่พอทราบนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ส่วนตัวก็ยังจะต้องศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะครับเพราะว่า เราเกิดไม่ทันยุคที่ท่านสมเด็จท่านสร้างนะครับเราจะมาฟันธงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเหมือนเซียนใหญ่เซียนห้างไม่ได้ครับเราก็ต้องศึกษานะครับเพราะเราเกิดไม่ทัน นะครับ สำหรับ ท่านที่มีความรู้ก็แนะนำกันเข้ามานะครับส่วนตัวแล้วก็รับฟังและนะครับ จะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เนี่ยครับเป็นหลังนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ นะครับ ก็ซูมมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ครับ นะครับ จะมีนะครับนะครับ ติ่งหูลงมานิดหนึ่งนะครับข้างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เกศทะลุซุ้มนะครับตรงนี้เกศไม่ทะลุซุ้มนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามนะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับ ส่วนองค์ต่อไปครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเช่นกันนะครับเขาเรียกพิมพ์เล็บมือนะครับองค์นี้เก่าแห้งนะครับเก่าแห้งมวลสารดีสวยงาม อันนี้ผม เลี่ยมกรอบเองนะครับ ผมก็ รับเลี่ยมกรอบด้วยรับเลี่ยมกรอบพระด้วยก็เลยออกแบบเองนะครับทำเองนะครับอันนี้เวลาแกะองค์พระก็จะไม่ มีปัญหานะครับเพราะว่ารองยางไว้นะครับเนี่ยครับเวลาเรา จะแกะออกก็ง่ายนะครับ นี่ครับ ครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับองค์นี้นะครับตามแบบฉบับนะครับหลายท่านก็ทราบนะครับ ถ้าจะให้เล่น ตามท้องตลาดก็คิดว่าคง นะครับ จะไม่มีนะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าแท้ ขึ้นคอบูชาก็มีพุทธคุณนะครับ เพราะท่านสมเด็จท่าน นะครับ เป็นคนใจดีท่านไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะนะครับใครจะห้อยใครจะบูชาใครจะนำพระพิมพ์มาให้ท่านท่านก็ทำหมดนะครับ ก็เนี่ยครับ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อเก่านะครับมีหดมีเหี่ยวนะครับเห็นไหมครับ นะครับมีหดมีเหี่ยวนะครับ เนี่ยครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะติด เบอร์ไว้ให้นะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์ให้พวกท่านดูพี่ๆเพื่อนๆดูกันนะครับมีทั้งหมดก็4องค์ครับ นะครับ ก็ไฮไลท์เราอยู่ที่ปกโพนะครับพิมพ์พระประธาน นะครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นนะครับก็ นะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามนะครับผมก็จะพยายาม ลง ให้ทุกท่านได้ดูกันบ่อยๆเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่มีเวลาว่างก็จะลงนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านมากนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ